ตอนแรกเนี่ยนะ ฉันก็คิดว่าแกเนี่ยจะพาฉันไปร้านหรูไฮโซ แต่ที่ไหนได้แกพาฉันมาร้านข้าวมันไก่กระจอกกระจอกข้างทางแบบเนี้ย
ทำไมเม็ดนี้
เม็ดนี้สวยมากเลยค่ะคุณแม
อืม่
ดูนี้สิคะเนี่ยดูน้ำงามมากเลยนะคะ
โอ้ โห ดูสิเนี่ยแต่ละเม็ด
เม็ดใหญ่มากเลยค่ะ
อือหือ แหมทำไมตาถึงจริงๆนะลูก
ดูสิคะเหมาะกับคุณแม่มากเลยค่ะ
จริงเหรอ นี่ดูนี่
โอ้ วันนี้สีแบบว่า
ดูสิ
มงคลมากเลยนะคะเนี่ยสีเนี้ย
ดูสิ อือหือ
แม่คะพี่อายคืออาทิตย์หน้าแฟนหนู
นี่ยายเฟิร์นแกไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะทำไมไม่พามาให้แม่กับฉันรู้จักเลย
ก็นี่ไงคะพอดีว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่เขาจะเปิดร้านใหม่หนูก็เลยอยากให้แม่เนี่ยไปเป็นประธานเปิดร้านให้หน่อย นะคะนะแม่นะไปนะคะถ้ารู้จักว่าที่ลูกเขยไง
ว่าไงอะลูกไปก็ไปเนาะ
ค่ะ
โอ้ยรักแม่ที่สุดเลย
เออดีเลย ฉันเนี่ยก็อยากจะทำความรู้จักกับว่าที่น้องเขยเหมือนกัน
คุณนายเนี่ยใจดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อือหือ
โอ้ น้ำงามมากเลยค่ะแม่
เฮงเฮงรวยรวยเด้อวันนี้นะ
ทางนี้เลยค่ะ
ระวังนะคะคุณแม่
นี่แกจะพาฉันไปไหนเนี่ยฮะ ไกลก็ไกลร้อนก็ร้อนห่างไกลความเจริญน่าดูเลย
นั่นสิคะคุณแม่ยายเฟิร์นเมื่อไหร่จะถึงร้านแฟนแกเนี่ยนี่แกจะพาฉันมาร้านข้าวมันไก่ทำไมฉันยังไม่หิวเลย
ถึงแล้วค่ะ
ไหนร้านของแฟนแกน่ะไม่เห็นมีเลย
ก็นี่ไงคะ
นี่ อย่าบอกนะว่า ร้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณอาย
นี่ยายเฟิร์นนี่มันร้านอะไรของแกเนี่ยฮะ แกจะให้ฉันมาเป็นประธานเปิดร้านข้าวมันไก่กระจอกกระจอกแบบเนี้ยเหรอโอ้ยฉันจะเป็นลม
แม่ครับเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ย แกไม่ต้องมาแตะต้องตัวฉัน
ใช่ เดี๋ยวแม่ฉันเนี่ยก็ผื่นขึ้นพอดี นี่ยายเฟิร์น แกไปคบกับคนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ ตอนแรกเนี่ยนะ ฉันก็คิดว่าแกเนี่ยจะพาฉันไปร้านหรูไฮโซ แต่ที่ไหนได้ แกพาฉันมาร้านข้าวมันไก่กระจอกกระจอกข้างทางแบบเนี้ย นี่ถ้าหวังกินเข้าไปเนี่ยนี่ท้องเสียพอดี
พี่อายคะ ถึงพี่อายกับแม่จะไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็ไม่ควรพูดแรงขนาดนี้นะคะ อีกอย่างพี่เขาก็เป็นคนดีแล้วก็ขยันด้วยค่ะ แล้วเฟิร์นอ่ะก็เลือกแล้วว่าจะใช้ชีวิตกับพี่เขาด้วย
นี่แกจะบ้าเหรอเฟิร์นไม่ได้ฉันไม่ยอมเด็ดขาด แกเนี่ยนะกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวฉันจะแนะนำผู้ชายดีๆหล่อๆรวยๆให้ไม่เหมือนได้กระจอกข้างทางนี่หรอก แล้วถ้าแกไม่กลับอะนะแกก็อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ ฉันจะถือว่าฉันไม่มีลูกเนรคุณอย่างแก อาย พาแม่กลับบ้าน
ไปค่ะคุณแม่
แม่คะ
เออ เฟิร์น พี่ว่าเฟิร์นกลับไปเถอะ พี่รู้ว่าเฟิร์นลำบากใจแต่แม่ก็คือผู้มีพระคุณนะ เฟิร์นไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ พี่จะตั้งใจเก็บเงินเพื่อไปสู่ขอเฟิร์นกับแม่นะครับเฟิร์นไม่ต้องเป็นห่วงพี่
จ้ะพี่ เฟิร์นจะรอนะ
จ้ะ
พี่รีบมาขอเฟิร์นนะคะ
ครับ พี่ว่าเฟิร์นกลับบ้านเถอะ
จ้ะพี่
จ้ะ บ๊ายบาย
อาย หนูหยิบนาฬิกาให้แม่ดูหน่อยสิที่เขาส่งมาใหม่อ่ะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่
ก็ดีเหมือนกันนะ
สวยนะคะ เป็นนก
แม่คะ อันนี้เอกสารอะไรอะคะ หนูเห็นมันวางไว้อยู่หน้าบ้าน
นี่แกเอาโฉนดที่ดินฉันไปทำอะไรเนี่ยฮะ บอกมาสิ
เออ คือว่าหนูให้บีเขาไปต่อยอดธุรกิจเองอะค่ะคุณแม่ บีเขาบอกว่า ถ้าได้กำไรเนี่ย บีเขาจะให้เราคืน2 เท่าเลยนะคะ หนูก็เลยขอยืมคุณแม่ แต่ว่าแค่ไม่ได้บอกแค่นั้นเองค่ะ
ตายแล้วนี่แกทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ บี มานี่สิ แม่มีอะไรจะคุยด้วย นี่แกเอาโฉนดที่ดินไปทำอะไร เขาเอาเอกสารเนี่ยจะมายึดบ้านฉันแล้วเนี่ย มันหมายความว่ายังไง
ยึดบ้าน
ก็ใช่อะสิ
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ก็แค่ธุรกิจของผมเนี่ย มันเจ๊งก็เท่านั้นเอง แต่ผมขอโทษนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกแม่
นี่แกจะบ้าหรือไงเนี่ยเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนี้ทำไมแกไม่ยอมบอกฉัน แกน่ะรีบไปเอาเงินมา ขายที่ดินฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เงินเหรอครับแม่ ผมมันไม่มีหรอกนะครับ แต่ถ้าอยากได้เนี่ยก็ให้ลูกสาวแม่เนี่ยไปหามาให้สิ
โอ้ยตาย
<laughs> ลูกสาวของแม่เนี่ยนะ ถ้าให้ไปหลอกแต่งงานกับคนรวยๆเนี่ย ก็คงจะได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าลูกสาวแม่แต่ละคนเนี่ยดูสวยๆกันทั้งนั้น ราคาเนี่ยก็คงจะได้ดีอยู่หรอก
นี่พี่บี ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้นะคะ ฉันเป็นเมียพี่นะ แล้วนี่ก็น้องสาวฉัน พี่พูดแบบนี้ได้ไง พี่จะทิ้งฉันเหรอ
เออใช่ไง ฉันเนี่ยเบื่อเธอเต็มทนนะรู้ไหมฮะ ต่อไปเนี่ยนะทางใครทางมันเว้ย
ไอ้นี่ไอ้บีไอ้บ้าไอ้ชาช่วยสารแล้วไอ้
โอ๊ยโอ๊ย
จะไปไหนอะไรไป
โอ๊ยแม่จะปวดหัวจะแย่แล้วโอ๊ย
แม่คะใจเย็นๆก่อน
โอ๊ย แม่หนูขอโทษนะคะ นี่ อีบี สารเลว ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่
เฟิร์น แกจะพาแม่ไปไหนเนี่ย
นั่นสิฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ขอโทษนะคะพี่โทนี่อยู่ไหมคะ
อ๋อคุณโทนี่เหรอครับคุณโทนี่ไม่อยู่ครับ มีธุระอะไรเรื่องด่วนหรือเปล่าครับ
ไม่ด่วนค่ะรอได้แล้วพี่โทนี่จะกลับมาตอนไหนคะ
อ๋อเดี๋ยวก็กลับมาแล้วครับ
นี่ยายเฟิร์นแกอย่าบอกนะว่าแกจะพาฉันมากินข้าวมันไก่อะ แต่แกได้ผัวขายข้าวมันไก่เนี่ยแกก็หนีข้าวมันไก่ไม่พ้นเลยนะ
นี่ยายเฟิร์น นี่ก็3-4 ปีแล้วนะ แกยังไม่เลิกคบกับมันอีกเหรอ แกจะรักอะไรกับมันนักหนาเนี่ยฮะฉันอยากจะรู้จริงๆฉันบอกแกตรงๆเลยนะ ว่ามันขายข้าวมันไก่แบบเนี้ยมันจะมีปัญญาอะไรมาเลี้ยงพวกเรา ฉันหาคนรวยให้แกแกก็ไม่เอาแล้วดูสภาพเราตอนนี้สิบ้านก็จะไม่มีอยู่แล้ว นี่อาย พาฉันกลับบ้านไม่ไหวแล้วร้อน
ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวก่อนสิคะแม่ ใช่ค่ะ พวกเรายังรักกันดีอยู่แล้วก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ
นี่ยายเฟิร์น แกคิดได้ยังไงอะฮะว่าไอ้คนขายข้าวมันไก่กระจอกกระจอกข้างทางเนี่ยมันจะมาเลี้ยงดูอะไรพวกเราได้อะไปอาย ฉันขี้เกียจคุยกับมันแล้วพาฉันกลับบ้าน
ค่ะคุณแม่
คุณแม่ครับ สวัสดีครับ คุณอายสวัสดีครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ให้รอนาน พอดีผมติดธุระอยู่นะครับ
นี่แกไปเอารถใครเขามาขับเนี่ย
อ๋อ รถผมเองครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ เอ้า แล้วเฟิร์นไม่ได้บอกคุณแม่แล้วก็พี่สาวเหรอครับ น้ำเย็นๆมาแล้วจ้าน้องเฟิร์นคนสวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ้านพี่นี่สวยจังเลยนะคะใหญ่กว่าบ้านเฟิร์นอีกอะ
จ้ะ ถ้าเกิดเฟิร์นจะให้แม่เฟิร์นแล้วก็พี่สาวของเฟิร์นเนี่ยย้ายมาอยู่บ้านพี่เมื่อไหร่ก็บอกพี่นะครับ
อืม พอดีว่าเฟิร์นเกรงใจอะค่ะ
<laughs> แหมไม่ต้องเกรงใจหรอกครอบครัวเฟิร์นก็เหมือนครอบครัวพี่นั่นแหละพี่เตรียมใจที่จะดูแล อันที่จริงบ้านหลังเนี้ย พี่ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเรือนหอของเราอยู่แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะพี่รักเฟิร์นนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ
น่ารักที่สุดเลย
นี่แค่แกขายข้าวมันไก่กระจอกกระจอกข้างทางแบบเนี้ยที่มีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วแถมยังมีรถราคาเป็นล้านขับอีกอะ
ใช่ครับ อันที่จริงบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านที่ผมอยู่หรอกครับเป็นบ้านที่ผมซื้อไว้เพื่อขายข้าวมันไก่ สาขาที่50ของผมครับ ส่วนบ้านของผม คือหลังนู้นครับ ผมซื้อเก็บไว้ให้เป็นเรือนหอของผมราคาก็ประมาณ20กว่าล้านนี่แหละครับ
โอ้โห
20 ล้าน
นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกค่ะแม่ อีกอย่างก็อย่างที่หนูบอกแม่ไปนะคะว่าพี่โทนี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ขยัน แล้วก็มีหัวการค้ามากเลยนะคะ ตอนเนี้ยเขาสามารถต่อยอดธุรกิจแฟรนไชส์ได้มากกว่า50สาขาในประเทศไทยนะคะ
ใช่ครับและตอนนี้ผมกำลังวางแผนที่จะขยายสาขาต่อไปที่ต่างจังหวัดด้วยครับ
ฉันว่าแล้ว ลูกเขยฉันเนี่ย จะต้องเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนขยันก่อนหน้าเนี้ย ที่ฉันเคยพูดดูถูกไว้อะ ฉันขอโทษด้วยนะอย่าโกรธแม่นะลูก
ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะที่เคยดูถูกคุณสารพัดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเข้าใจ ยังไงเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วผมไม่ถือสาคุณแม่แล้วก็คุณอายหรอกครับ ไปครับคุณแม่ ผมจะพาคุณแม่ไปดูบ้านหลังใหม่ที่เป็นเรือนหอของผมครับ ไปครับคุณแม่เดี๋ยวผมจะพาคุณแม่ไปดูบ้านของผมที่ซื้อไว้เป็นเรือนหอครับ
ได้จ้ะลูก
เชิญครับ ค่อยๆเดินนะครับระวังนะ
เฟิร์นพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะไปดูบ้านกัน
ขายข้าวมันไก่นี่กูจะมีโอกาสแบบเขาไหมนะ
เฮ้ย ฉันขอถามเลยหน่อยสิ แกชอบวินมอไซค์จริงๆหรอ
โอ้ยบ้าเหรอ ใครเขาจะไปชอบอ่ะ ฉันก็แค่หลอกให้มันเนี่ยมารับมาส่งฉันก็แค่นั้นเอง
เฮ้ย ฉันว่าไม่ดีมั้งแก แกไม่ชอบเขา แกก็อย่าไปหลอกเขาเลย
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ โง่ให้มาหลอกเองทำไมอ่ะ น่ะ พูดถึงก็โทรมาพอดีเลย ฮัลโหลค่ะ โอเค อ่ะ รอแป๊บค่ะ
มาแล้วเหรอ
อืม งั้นฉันไปก่อนนะ
จ้ะ
ป้าครับ กาแฟ2แก้วครับ
ได้จ้าสักครู่จ้า ได้แล้วจ้า
ครับผม
แหม ซื้อกาแฟไปฝากแฟนทุกวันเลยนะ
ครับ ผมกลัวเขาหิวนะครับผมเลยเอาไปฝากดีกว่า
ระวังเฮ้อะอย่าป๊อปจะหลอกเอาน่ะ
ไม่นะป้า ป๊อปเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ
ป้าเตือนด้วยความหวังดีนะ ฉันได้ยินมาว่าป๊อปน่ะเป็นเด็กเสี่ยเลี้ยงนะ
ครับผมขอบคุณมากครับป้า
จ้ะ
ขอบใจจ้ะพี่โด่ง พี่กลับก่อนนะ ฉันมีธุระคุยกับเพื่อนต่ออ่ะ
เอ้าป๊อป นี่มันก็เย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปนั่งรอข้างนอกก็ได้นะ
ไม่ต้องจ้ะ พี่กลับไปก่อนเถอะเนาะ เดี๋ยวป๊อปกลับเองก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ไปรับที่บ้านนะ
ได้จ้ะพี่ รอนานไหมคะเสี่ย
ไม่นานเลยจ้ะ สำหรับหนูป๊อปเนี่ย ให้นานแค่ไหน ให้รอเป็นวัน เสียก็รอได้
แหม
อ่ะเดี๋ยว
อะไรคะเสี่ย
แล้วชอบไหมล่ะ
ชอบมากเลยค่ะ
ถ้าชอบเนี่ยนะ เสียให้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเสี่ย เสี่ยเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะคะ
หนูป๊อปเนี่ย น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เชิญจ้ะหนูป๊อป
ป๊อปนี่หรือเพื่อนนะ
ยังไม่กลับอีกเหรอ
หนูป๊อป นี่ใครอ่ะ แฟนเหรอ
เปล่าค่ะเสี่ย ก็แค่วินมอไซค์อ่ะเขามาตามจีบหนู แต่หนูไม่ได้เล่นด้วยนะคะกระจอกแบบเนี้ย
ป๊อปคิดว่าพี่โง่หรือไง
อ่ะก็ใช่ไง ก็แกโง่เองอ่ะใครเขาจะไปจริงใจกับแกมีแต่แกคิดเองเออเอง
ใช่พี่เป็นวิน วินก็มีหัวใจ วินก็เป็นคนที่รักจริง ไม่เป็นคนมักง่ายอย่างเธอหรอก
นี่ หนูป๊อป ถ้าหนูมีผัวแล้วเนี่ย เสียไม่ยุ่งนะ ขอตัวกันละ
เสี่ยคะเสี่ย อย่าทิ้งหนูสิครับไหนเสี่ยบอกว่าชอบหนูไง
นี่หนูป๊อป คนอย่างเสียนี่นะมีผู้หญิงเยอะแยะ หนูก็รู้ดิ เสียไม่ต้องไปแย่งผู้หญิงกับใครที่ไหนทั้งนั้นน่ะ แล้วไอ้ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะ เสียเคลียร์หาเอาตรงไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ แล้วก็คืนสร้อยทองเสียมาด้วย จะคืนดีๆหรือว่าจะให้เสียล้วงเข้าไปเอาเอง
ค่ะค่ะ นี่ค่ะ
โชคดีนะ
เสียคะ พี่โดง
ป๊อป พี่ขอให้ป๊อปโชคดีนะ ป๊อปคงไม่เจอรักแท้หรอก
พี่โดง